โตมาสี่หมื่นสามพันเย็ดเคเอาวะเอาวะเย็ดแค่สวยงามพระรามแปดจังหวะนี้ผมเต็มเต็มเข่งกันไปดิครับ กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะผมอยู่กับผมดีเจบาร์คนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้า มาอยู่กับฟาซาฟารีเหรอใช่ปะอ่าอ่านถูกโอ้โห จัดไปครับผมใครที่ขอเกมนี้เข้ามาผมก็จัดให้แรนนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมวันนี้มีงบมาแบบหนาๆหนักๆเตอะๆเลยแหละ จัดไปดิครับ ขออนุญาตนะผมวันนี้มาแปลกๆหน่อยจัดไปที่ห้าสิบหมุนกันไปก่อนเลยจ้า ขออนุญาตเล่นตามใจสักเล็กน้อยครับผมเพื่อหาสูตรใหม่ครับผม สูตรที่ผมเล่นไปเหมือนเหมือนมันจะเก่าแล้วอ่ะ ใครที่ขอเกมสาวถ้ำกันเข้ามาผมก็คิวต่อไปนะครับผมเป็นคลิปต่อไปเลย คลิปต่อไปจากเกมซาฟารีผมก็เดี๋ยวเป็นสาวถ้ำให้นะจ๊ะ ไหลกันไปนิดนึงแล้วมีมาต่ออีกไหมล่ะจ๊ะ ไหลกันไปดิครับท่าน จังหวะนี้อีกนิดนึงสวย สวยสวยงามพระรามแปดจังหวะนี้ได้อยู่แล้วไหลกันมีอีกหน่อยนึงไหมไม่เข้าวะ ได้ไงวะเนี่ย ได้จะได้วะเนี่ย ไหลอีกนิดนึงดิ เกินไปหรือเปล่า อีกหน่อยนึง ไม่เข้าให้เลยเนี่ย ตังค์จะหมดแล้วเนี่ย เออแล้วจังหวะนี้มีไหลต่อไหมขออีกนิดนึงเออมาดิครับ ถือว่ายังได้ยังดียังโดนนะผมดีกว่าไม่เข้าครับผม จะหมดไปเกือบยี่สิบหมุนแล้วเนี่ยไม่เข้าอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง เหลือจะเชื่อเลยจังหวะนี้ ไป ยาวกันไปต่อขอบังเบิ่มเบิ่มครับท่าน หนักๆเน้นๆกันสักเล็กน้อย จะได้จะได้มันเป็นจะได้ให้หัวใจพี่เจ็บแท้ สาวผู้ใด มาเต้นระบำใจเอาระจังหวะนี้เอาเอาเอามีลุ้นครับท่าน มาดิ มาดิโอ้โหแล้วจังหวะนี้ครับผมมาเข้าฟรีแล้วจ้าสวยๆงามๆกันไปครับท่านสิบสองหมุน รู้เรื่องแล้วผมมา ขอทุนคืนหน่อยเว้ย มามามาเราอย่าไปคาดหวังเยอะครับผมคาดหวังเยอะไม่ดีเดี๋ยวเราจะหงุดหงิดเอง เราต้องเล่นไปตามสเต็ปของเราเราอย่าไปเล่นตามเกมหรือตามความคิดของตัวเองนะผม ความคิดของตัวเองมันมันก็ถูกอยู่แหละเล่นตามความคิดของตัวเองแต่ก็คือแบบเล่นแบบ ยังไงอาจจะอธิบายยังไงไม่ต้องเร่งอ่ะไปเรื่อยๆไหลๆเนิบๆอย่างเงี้ยบางทีผมก็มีอารมณ์บ้างนะแบบโอ้โหหงุดหงิดทำไมจังหวะนี้ไม่ไม่เข้าวะอะไรประมาณเนี้ย เออ แต่คนเราก็มีผิดพลาดได้ผมแต่ต้องสงบนิ่งครับผมเข้าวัดทำบุญครับผมท่องนะโม ของนาคอมกันไปโอ้โหไม่เข้าได้ไงวะ เนี่ยเนี่ยเริ่มมีอารมณ์แล้วนะจัดไปครับผมจังหวะนี้วาย ช่องที่สามกับช่องที่สี่ผมหัวสิงโตมาสี่หมื่นสามเย็ดเคเอาวะเอาวะเย็ดให้สวยงามพระรามแปดจังหวะนี้ผมเต็มเต็มเข่งกันไปดิครับ เอ้ยทำเล่นไปผมจังหวะนี้เอาเรื่องกันอยู่นะจ๊ะไหลกันไปต่อผมที่หัวยีราฟแล้วก็วายมาต่อยังไงต่อไม่เข้า มีแต่ต่อต่อต่ออย่างเดียวเลยอะ จบเจ้าเลยวะมาดิครับวายมาจังหวะนี้บีเวอร์สวยงาม สวยงามแล้วยังไงอีกครับท่าน จังหวะนี้โคตรเอาผม สุดเฟี้ยวระเกียวเงาะผม ยังไงผมห้าหมื่นหนึ่งพันบาทผมจบจบกันไปเลยจ้าจังหวะนี้ไม่หมุนต่อแล้วครับผมพอจ้าไปถอนนะผมแต่จังหวะนี้มีได้อยู่นะจ๊ะ จังไหนต่อขอแปดได้ปะนิดเดียวไม่เป็นไรครับผมสำหรับใครผมที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมนะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมแอดก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมกันไปก่อนสวัสดีจ้า